การโปรแกรมจิตด้วยตัวเองอย่างง่ายๆที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการทำงานของสมองสองซีคือสมองซีกซ้ายและซีดขวาไม่เพียงแต่กระตุต้นการตอบสนองทางจินตนาการและการค้นพบเหตุผลหรือตรรก,กะที่ทำให้เราสามารถใช้ความสมดุลของสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนั้นก็ต้องเริ่มต้นขึ้นจากการ การโปรแกรมจิตอย่างเข้มข้นและลึกซึ้งมันคือการเปิดสวิตช์ของจิตสำนึกเพื่อเชื่อมโยงกับความสุดยอดในตัวเองที่เราเรียกว่าซูเปอร์เนเจอรัลมนุษย์พันธ์ใหม่ที่มีอารมณ์ดีที่มีทัศนคติในชีวิตเชิงบวกที่มีมุมมองของชีวิตในแบบที่สนุกสนานและมีชีวิตชีวากระบวนการที่จะทำให้เรา ตื่นรู้กับชีวิตทุกๆวันนั่นคือการสื่อสารกับตัวเองคือการคอนเฟิร์มกับจิตใต้สำนึกอยู่ตลอดเวลาบอกกับตัวเองว่าเรามีพลังสร้างแพชชั่นหรือความปรารถนาอันแรงกล้าที่เราจะหลงไหลกับสิ่งที่เราทําหรือสิ่งที่เราสิ่งที่เรารักเราใช้คําว่ารักในสิ่งที่ทําและทําในสิ่งที่เรารักทํางานที่มีคุณค่าและสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเรา ด้วยการใช้ชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไขใช้ชีวิตอย่าง f u l อะไร f u l l ิลเต็มที่กับชีวิตมันคือกระบวนการของการตั้งรหัสลับของความสําเร็จที่เราใช้คําว่าการการถอดรหัสของจิตใจสมนึกผ่าน DNA มันคือกระบวนการที่เราเรียกว่าวาฟโคมันเป็นประสบการณ์ที่จะทําให้เราสลายอัตตาหรือค้นพบความสงบหรือความแข็งแกร่ง ความมีสมาธิความมุ่งมั่นตลอดจนสติปัญญาที่เกิดขึ้นจากการจูนจิตหรือที่เราเรียกว่าการวัด DNA มันคือการกระตุ้นที่ทําให้ DNA ของเราตอบสนองต่อต่อสติปัญญาต่อจิตที่เป็นพลังงานที่มันกระตุ้นอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายของเราซึ่งเป็นอนุภาพของชีวิตอันประกอบด้วยเลือดเนื้อเซลล์อะตอม หรืออนุภาคซึ่งเป็นรูปลักษ์ของสสารที่มันกำลังพลิวไหวอยู่ในชีวิตและลมหายใจของเราเมื่อเราตื่นตะลึงกับชีวิตเมื่อเราเปิดสวิตจิตวิญญาณของเราการทำงานของสมองก็จะอยู่ภายใต้การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณในที่นี้ผมอาจจะหมายถึงซ u เปอร์คอนชเชสเนสตจิตเหนือสำนึกจิตที่ทรงพลัง ิตที่มีความปราดเปรื่องจิตที่มีความเป็นอัจฉริยะจิตที่มีความอ่อนโยนจิตที่มันมีชีิตชีวา่าทําให้เราออกจากข้อจากัดทําให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างได้อย่างสุดยอดที่สุดในแบบที่เราปเป็นผู้ออกแบบหรือว่าดีไซน์ชีวิตสมัยนี้เขาเรียกว่าดีไซน์ทิงกิ้งออกแบบความคิดออกแบบจิตวิญญาณเราค้นพบ พลังงานของพระเจ้าในตัวเองและนี่คือกระบวนการของการวาโคสซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ของควาสมสำเร็จที่สามารถค้นพบและสามารถใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง